สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ก็เช้าวันอะไรคะ ดูจากสีเสื้อแล้วทุกคนก็น่าจะทราบแล้วนะคะ ทุกคนเริ่มจะจับทางได้แล้วว่า ในแต่ละวัน <laughs> ตุ้ยจะใส่สีเสื้อตามวันวันนั้นๆนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ตรงกับวันอะไรคะ วันพุธใช่ไหมคะ วันพุธก็นี่เลยค่ะ ดูจากสีเสื้อนะคะ วันพุธตุ้ยก็ แวะเข้ามาตอบรับพลังงานที่ดีๆ แล้วก็ส่งต่อพลังงานที่ดีๆให้กับทุกๆคนนะคะ ก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำงานในเช้าวันจันทร์ อ่ะ ขอโทษค่ะ <laughs> เช้าวันพุธนี้นะคะ แล้วก็ สถานการณ์ต่างๆ เรื่องราวต่างๆที่ผ่านเข้ามาในวันพุธนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคน ผ่านพ้นไปด้วยดีด้วย สตินะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขด้วย แล้วก็ขอให้แคล้วคลาด จากโควิด แล้วก็สถานการณ์ต่างๆที่ ไม่ดีนะคะ ก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมแวะเข้าไปเป็นกำลังใจ ในช่องสรรหามาคุยโดย TuiNuiJung นะคะ ก็วันเมื่อวานจริงๆ ตุ้ยอัดคลิปไปแล้วนะคะ อัดคลิปเกี่ยวกับรักแท้ในฐานะสามีภรรยา ในในวงเล็บมีวงเล็บด้วยนะคะ ในมุมมองของตัวตุ้ยด้วยนะคะ คืออาจจะไม่ใช่มุมมองของใครนะคะ แต่ว่าในในมุมมองของตุ้ยตุ้ยมองว่า รักแท้ในมุมที่ตุ้ยมองอะเป็นยังไงในกับ กับสถานะในอดีต สถานะในสามีสถานะรู้สึกวันนี้ลิ้นรัวมาก ในสถานะ สามีภรรยาในกับคู่อดีตของเรานะคะ ในมุมมองของตุ้ยนะคะ ก็เดี๋ยวลองเข้าไปฟังแล้วเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แต่อย่าลืมนะคะ ขอร้อง <laughs> ขอความเมตตาจากทุกๆคนนะคะ ช่วย ไปกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมือใหม่หัดทำคลิปหัดทำช่องนะคะ แล้วก็จะได้มีโอกาสแบ่งปันเรื่องราวดีๆ แชร์ประสบการณ์ของตัวเอง เผื่อจะเป็นประโยชน์กับคนที่สนใจเข้ามาฟัง คลิปที่ตุ้ยลงนะคะ ยังไงก็ วันนี้ก็ขอไปทำงานก่อนนะคะ ขอให้สู้ๆนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ